10 ปีนะครับเลือกตั้งกันมาตลอดเวลาก็ไม่เคยเกิดความวุ่นวายแล้วก็ไม่เกี่ยวกับการ นโยบายที่เราใช้กันอยู่ในที่ท่านได้รับเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับทนายโดยเฉพาะเท่านั้นนะครับไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับใคร นะครับแล้วก็เราเลือกตั้งกันที่ศาลซึ่งศาลก็มีเรื่องนี้นะครับ เพื่อให้ทนายความทั้งประเทศเขาได้เลือกผู้นำองค์กรของเขาเช่นเดียวกับองค์กรอื่นๆนะครับเช่นกองทุนฟื้นฟูเกษตรก็ดีวันนี้ก็มีการเลือกตั้งสภาอุตสาหกรรมก็ดีนะครับหรือองค์กรวิชาชีพอื่นๆสหกรณ์ ผมเรียนว่าอยากให้นะครับทบทวนคำสั่งนะครับเพื่อให้ทนายความทั่วประเทศที่รอฟังข่าวอยู่นั้นได้มีโอกาสเลือกตั้งนะครับตามวิชาชีพของเขานะครับซึ่ง จะกำหนดในวันที่ 24 มีนาคม
24 เมษายน
2559 24 เมษายน 2559 ที่จะถึงนี้นะครับ